เอาคือบ่ตัดล่ะ
เออ น่ะ ย่ามันไกลแล้วมัน
เอากะดีหนีล่ะเด้
นี่ว่า เขาข้างใน นี่บ่
ครับ ตัดส่ำนั้นล่ะ
เข้านี่บ่
ครับ เอายาวโพดเด้อหั้น เอาออกอีก <laughs>
อยากตัดหมูงอนนั่นมองนี่
เออนั่นแหละ
มันลง
ลิออก อะละ ลิออกทุกงา ไม่ใช่ เงาเงามัน
นี่ว่ะ
เออ นั่นแหละ โอเค แบบนั้นแหละ
อันนี้ตัดบ่
ตัดครับ
นี่ อันนี้ยังบ่เกิดบ่ ว่างไว้บ่ ตัวตัดอีก
ค่ะ ตัดอีก
ตัดอีกบ่
โอ้ วิวคือสวยงามจ้ะ วิวสวยงามมากเลย
นี่ทำนี่แหละ ส่งไปหานี่ป้าป้าเบิ่งได้บ่
ฮะ
ส่งไปหาป้าป้าเบิ่ง
ตัดโลด ตัดเลย บรรยากาศสวยงาม เอา